ตัวเราทำให้คนเลวดีขึ้นไม่ได้ด้วยการทำตัวให้เลวกว่าแต่ถ้าเราทำดีกับคนที่เลวกับเราได้เราอาจจะไม่ชนะเขาแต่เราจะชนะใจตัวเองบางสิ่งที่คุณเสียไปบางครั้งมันยังดีกว่าสิ่งที่คุณได้มาการสูญเสียไม่ได้แปลว่าสิ้นสุดเพียงแต่คุณต้องหยุดเพื่อรอและเริ่มต้นใหม่นะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Veteran ครับขอโทษทีปืนพี่มันลั่นหนังเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับตำรวจนายหนึ่งที่เขาจะต้องตามสืบคดีของลูกมหาเศรษฐีที่มีเงินมีอิทธิพลมีอำนาจเปรียบเสมือนมาเฟียที่พวกเหล่าบรรดาตำรวจนั้นยากที่จะเข้าถึงและจับตัวให้ได้และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรถ้าผู้ชมอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ มาที่ฉากต้นเรื่องเลยครับเรื่องราวของ Veteran ขอโทษทีปืนพี่มันลั่นได้เริ่มต้นขึ้นที่เต็นท์หรือว่าศูนย์ขายรถมือสองที่ประเทศเกาหลีนะครับพระเอกมีชื่อว่าชอโดซอนเขาเป็นตำรวจฝีมือดีส่วนผู้หญิงเสื้อชมพูเธอก็เป็นตำรวจครับทั้งคู่ปลอมตัวมาเป็นคู่แฟนกันนะครับตำรวจหญิงเธอมีชื่อว่าจ่าบองหลังจากที่พระเอกได้ทำการเช่าซื้อรถมือสองเสร็จพวกเจ้าของเต็นท์มันก็แอบฝัง จี พี เอส เข้าไปในรถพอพระเอกขับรถออกมาเขาก็ได้โทรหาเจ้านายของเขาให้เริ่มทำตามแผนได้เลยจากนั้นพวกเขาก็ขับรถไปจอดที่ใต้ตึกคอนโดแห่งหนึ่งที่มีกล้องวงจรปิดสามารถมองเห็นเหตุการณ์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสมือนกับว่ารอให้พวกโจรนั้นมาขโมยรถพอพวกโจรมาขโมยรถที่พวกเขาได้ซื้อออกมาจากเต็นท์และพวกมันก็ขับกลับไปยังรังของมันพอมันเปิดรถออกมาเตรียมตัวที่จะส่งขายต่อพระเอกเองที่แอบแฝงตัวอยู่ท้ายกระโปรงรถนานมากๆเขาก็ออกมาและขอตัวไปฉี่จากนั้นพวกเจ้าของเต็นท์หรือว่าพวกโจรที่ทำกันเป็นแก๊งเป็นกลุ่มมันก็เตรียมตัวที่จะรุมกระทืบพระเอกแต่พระเอกเขาก็เป็นตำรวจที่ฝีมือดีและก็เก่งมากๆสามารถจัดการเล่นงานพวกมันทุกคนไล่ตบไล่เตะไล่ถีบใช้อุปกรณ์รอบตัวจัดการเล่นงานพวกมันไปได้อย่างง่ายดายจากนั้นหัวหน้าของพระเอกที่ตามรอย จี พี เอส มาก็บุกมาถึงโกดังของพวกมันและสามารถจับกุมพวกมันทุกคนเอาไว้ได้ครับแต่ว่าไอ้หัวหน้าแก๊งโจรเนี่ยมันก็หัวหมอใส่พระเอกครับพยายามที่จะถามหาทนายทำให้พระเอกเนี่ยต้องสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาให้มันเนี่ยถือไม้กระบองเอาไว้ครับแล้วก็ให้มันวางลงเพื่อทำการปั๊มนิ้วมือพยายามจะทำร้ายเจ้าหน้าที่พอมันวางลงเสร็จปุ๊บนะครับพระเอกเนี่ยก็กระทืบเลยครับจนหัวหน้าแก๊งโจรเนี่ยต้องอ้อนวอนร้องขอชีวิตกูไม่เรียกแล้วก็ได้ทนายเนี่ยและพระเอกก็สืบจนได้นะครับว่ารถที่พวกมันขโมยมาจะถูกส่งขายต่อให้กับพวกแก๊งรัสเซียครับเมื่อพระเอกกลับบ้านไปครับชีวิตของเขาถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจฝีมือดีแต่สถานะทางบ้านทางการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างขัดสนเป็นตำรวจที่ดีและซื่อตรงเกินไปครับไม่รับส่วยไม่รับคอร์รัปชันทำให้เขาเองก็ต้องอยู่กับเมียที่ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดค่าเช่าบ้านก็ต้องค้างไว้ค่าน้ำค่าไฟก็โดนทวงทุกเดือนวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ต้องไปทำตามหน้าที่ต่อเขารับหน้าที่ให้ปลอมตัวไปเป็นคนขับรถสิบล้อทำให้พระเอกได้มารู้จักกับคุณเบซึ่งเขาเป็นคนขับสิบล้อที่มีลูกชายติดมาด้วยหนึ่งคนคุณเบเป็นคนขับสิบล้อที่หาเช้ากินค่ำและเขามักจะถูกเบี้ยวค่าจ้างอยู่บ่อยๆถูกนายจ้างจ้างให้ไปส่งของส่งงานค่าวิ่งแต่ละเที่ยวก็น้อยนิดบางครั้งก็ขาดทุนซะด้วยซ้ำแต่เขาก็ต้องทำเพราะมันเป็นอาชีพที่เขา พอที่จะหาเงินเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนได้ดีที่สุดแล้วครับด้วยความที่คุยกันถูกคอครับพระเอกเนี่ยก็เลยให้เบอร์คุณเบติดตัวเอาไว้เผื่อว่าถ้าเกิดนายจ้างคนไหนโกงเขาก็โทรมาหาพระเอกได้เลยเดี๋ยวเขาเนี่ยแหละจะใช้เส้นที่เป็นตำรวจไปช่วยเองแล้วพระเอกก็เอ็นดูลูกชายของคุณเบครับเพราะว่าเขาเองก็มีลูกชายที่อายุเท่าๆกับลูกชายของคุณเบเลยตอนกลางคืนพระเอกพร้อมกับสายสืบที่แฝงตัวอยู่ก็ขับรถสิบล้อที่เช่ามาจากคุณเบเนี่ยแหละครับบุกมาจับตัวพวกแก๊งโจรรัสเซียที่มันกำลังจะส่งของส่งมอบเงินที่เป็นหลักฐานการซื้อขายรถที่ขโมยมาและสุดท้ายทีมของพวกเขาก็สามารถนำกำลังบุกทลายแก๊งโจรรัสเซียยึดของกลางและจับกลุ่มตัวไว้ได้ทุกคนครับตัดภาพมาที่คุณเบครับที่ตอนนี้เขาก็ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะอย่างที่บอกไปครับอาชีพคนขับรถสิบล้อของเขามักจะถูกโกงถูกเบี้ยวจากนายจ้างเป็นประจำและครั้งนี้มันก็เป็นอีกเช่นเคยที่เขาก็โดนเหมือนเหมือนเดิมทุกครั้งและไม่ใช่แค่เขาคนเดียวพวกคนขับสิบล้อคนอื่นก็โดนด้วยทำให้คุณเบเนี่ยไม่มีทางเลือกครับเขาก็ต้องอยู่รอพบผู้รับเหมาแต่ว่าผู้รับเหมาที่เป็นเหมือนนายจ้างเนี่ยมันก็ดันโกงคุณเบครับคือมันเนี่ยรับเงินมาจากบริษัทที่จ้างมันแล้วแต่ว่ามันไม่ยอมเอามาจ่ายให้กับคนขับสิบล้อทุกคนโดยมันอ้างว่าบริษัทที่เขาจ้างมาเนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินให้มันเหมือนกันและความซวยของคุณเบก็คือเขาไม่ได้ทำสัญญาจ้างกับทางผู้รับเหมาเอาไว้ครับมันจึงทำให้คุณเบไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายอะไรได้มันก็เป็นเหมือนคนขับสิบล้อที่รับงานมางานหนึ่งสองงานแล้วก็จ่ายเงินตามงานไปซึ่งมันต้องอาศัยความเชื่อใจและสุดท้ายเขาก็ถูกโกงแบบนี้ประจำเลยครับจากนั้นคุณเบเนี่ยก็โทรหาพระเอกครับเพื่อขอความช่วยเหลือแต่พระเอกเนี่ยก็กำลังยุ่งอยู่ครับแถมยังเป็นเบอร์แปลกอีกก็เลยตัดสายทิ้งไปซึ่งพระเอกนั้นเขากำลังมางานเลี้ยงปาร์ตี้ครับที่บริษัทชินจินเทรดดิ้งจัดขึ้นโดยมีลูกเจ้าของบริษัทอย่างแทโอครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นลูกของประธานเจ้าของบริษัทมีเงินมีอำนาจทำทุกอย่างเพื่อความสนุกสนานและก็ไม่แคร์ความรู้สึกไม่แคร์จิตใจคนคนไหนเลยและงานเลี้ยงปาร์ตี้ของแทโอเนี่ยมันก็โชว์ถ่อยต่อหน้าพระเอกเลยครับจับพวกเค้กเนี่ยไปละเลงหน้าผู้หญิงซึ่งผู้หญิงที่มาในงานเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับล้วนแล้วแต่เป็นพวกดาราคนดังทั้งนั้นแต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะหือหรือว่าขึ้นเสียงใส่แทโอเลยสักคนครับเพราะมันเนี่ยเป็นลูกเจ้าพ่อมาเฟียหรือว่ามหาเศรษฐีพระเอกที่เห็นพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยเขาก็อึ้งมากๆว่าคนรวยเนี่ยมึงจัดปาร์ตี้แบบนี้เหรอวะแถมแทโอเนี่ยก็ยังหัวเราะใส่หน้าพระเอกเหมือนกับคนโรคจิตซึ่งสาเหตุที่แทโอทำแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นสองอย่างครับหนึ่งคือมันอัพยาเยอะสองเลยก็คือเห็นว่าพระเอกเนี่ยเป็นตำรวจก็เลยพยายามจะโชว์ว่ากูเหนือกว่าตำรวจจากนั้นพระเอกที่กลับมาเนี่ยก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับเจ้านายของเขาและเขาเนี่ยก็สงสัยในตัวของแทโอมากๆและคิดว่าแทโอเนี่ยเป็นเหมือนคนไม่ปกติแน่ๆเลยอยากจะสืบคดีของแทโอครับแต่ว่าเจ้านายเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมึงไงไม่ต้องไปยุ่งกับพวกมันหรอกอยู่เงียบๆดีกว่าพวกมันน่ะเป็นลูกคนมีตังค์ทางด้านของแทโอครับที่กำลังขับรถเตรียมตัวจะกลับบริษัทตอนนี้เขาก็ได้เห็นคุณเบครับพร้อมกับลูกชายมาถือป้ายประท้วงว่าเขานั้นถูกเบี้ยวค่าจ้างครับทำให้แทโอนั้นไม่อยากจะทำให้มันเป็นเรื่องข่าวใหญ่โตเลยเรียกให้คุณเบกับลูกชายเนี่ยไปพบที่ห้องครับก่อนที่พวกเขานั้นจะพูดคุยกันเล็กน้อยซึ่งคุณเบเนี่ยเขาก็บอกตรงๆเลยนะครับว่าเขาเนี่ยถูกโกงค่าจ้างซึ่งไอ้ค่าจ้างของเขาเนี่ยมันก็ไม่เยอะเลยครับแค่ประมาณ สี่ พันสองร้อย แต่สำหรับคนจนอย่างเขาแล้วมันก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะอยู่เหมือนกันซึ่งแทโอเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะเซ็นเช็คให้กับคุณเบไปแต่ก่อนที่คุณเบจะได้เงินไปครับเขาสั่งให้คนเนี่ยไปตามผู้รับเหมามาแล้วก็โยนนวมให้คนละอันครับเพื่อให้ทั้งคู่นั้นลงนวมกันเพื่อชิงเงินรางวัลใครชนะก็เอาไปซึ่งคุณเบเนี่ยเขาก็ไม่สู้แล้วครับเพราะเขาเนี่ยไม่อยากจะใช้ความรุนแรงต่อหน้าเด็กหน้าลูกเขาแต่ว่าผู้รับเหมาเนี่ยมันก็ซัดไม่ยั้งซัดไม่เลี้ยงแถมไอ้แทโอเนี่ยแม่งก็โรคจิตโคตรๆพอคุณเบถูกอัดจนน่วมเสร็จครับไอ้แทโอเนี่ยมันก็ยื่นเงินค่าจ้างพร้อมกับค่าพลาสเตอร์รักษาพยาบาลอีกเล็กน้อยให้ครับพอได้เงินมาคุณเบนั้นก็โบกแท็กซี่แล้วก็ส่งตัวลูกชายให้นั่งรถกลับไปก่อนส่วนเขาก็เตรียมตัวที่จะขึ้นไปหาแทโออีกรอบเพื่อทำการคุยอะไรกันบางอย่างจากนั้นไม่นานลูกชายของคุณเบครับก็โทรมาหาพระเอกเพราะว่าเขาเห็นเบอร์ในกระเป๋าสตางค์ของพ่อนะครับพอพระเอกมาถึงครับก็ได้เจอกับภรรยาที่เป็นเมียของคุณเบซึ่งในตอนนี้ครับคุณเบเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับเขาได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสจากการตกบันไดซึ่งมันสูงมากๆตำรวจในท้องที่เนี่ยบอกว่าคุณเบนั้นไปประท้วงเรียกร้องค่าเสียหายจากนายจ้างแล้วก็เกิดพลัดตกบันไดลงมาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสทำให้พระเอกก็ต้องมืดแปดด้านไปครับว่าความจริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่จากนั้นพระเอกก็ไปนั่งคุยกับลูกคุณเบครับนั่งคุยนั่งปลอบด้วยความเป็นเด็กครับที่ไร้เดียงสาเขาก็บอกว่าตัวเขากับพ่อเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ทำไมพ่อของผมถึงต้องถูกซ้อมด้วยล่ะครับทำให้พระเอกเริ่มสงสัยในคดีนี้อีกครั้งครับแล้วก็บุกไปที่สถานีตำรวจในท้องที่ถามนู่นถามนี่เยอะแยะมากมายครับจนตำรวจในท้องที่เนี่ยก็เลยบ่นว่าคุณเนี่ยกำลังก้าวก่ายในงานท้องที่ของพวกเราจนสุดท้ายพระเอกเนี่ยก็ต้องถูกไล่ออกมาข้างนอกครับจากนั้นพระเอกเนี่ยก็บุกไปที่บริษัทชินจินเทรดดิ้งเลยครับเพื่อไปขอพบกับแทโอและหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าเขาก็ต้องเจอกับด่านแรกก่อนครับเขามีชื่อว่าชอยแดวงซึ่งเขาเนี่ยเป็นรองประธานอาวุโสของที่นี่และเขาเนี่ยแหละก็คือลูกน้องของแทโอที่คอยเคลียร์ทุกอย่างให้กับแทโอบอดี้การ์ดที่รู้ดีว่าพระเอกเป็นตำรวจและต้องการจะมาสืบคดีอะไรที่นี่เขาก็เลยกันท่าครับไม่ให้เจอกับแทโอง่ายๆจนสุดท้ายพระเอกก็ต้องคว้าน้ำเหลวแล้วก็ไม่ได้เจอกับแทโอนะครับจากนั้นแทโอเนี่ยมันก็ขับรถที่สนามมวย เอ็ม เอ็ม เอ เลยครับซึ่งเป็นมวยกรงและมันเนี่ยก็ลงนวมกับบอดี้การ์ดครับในตอนที่ลงนวมกันเนี่ยมันสู้บอดี้การ์ดไม่ได้ชกบอดี้การ์ดไม่โดนเลยสักหมัดแถมไม่โดนบอดี้การ์ดเนี่ยเล่นงานซะด้วยถูกบอดี้การ์ดจับล็อกคอมันก็เลยโมโหครับอาศัยที่เผลอเล่นงานใส่บอดี้การ์ดครับจับขาบอดี้การ์ดล็อกได้แล้วมันเนี่ยก็หักเลยครับขณะบอดี้การ์ดตบยอมแพ้แล้วมันยังไม่หยุดนะแถมยังไม่พอมันยังไล่บอดี้การ์ดคนนี้ออกไปด้วยจากนั้นผู้ติดตามอย่างแดวงก็มาบอกกับแทโอนะครับว่ามีตำรวจนายหนึ่งมาขอพบแต่ว่าเขาเนี่ยก็จัดการเคลียร์ไล่ออกไปหมดแล้วและพวกเขาก็พูดคุยถึงเรื่องอุบัติเหตุของคุณเบว่าพวกเขาได้ทำการเคลียร์และจัดฉากให้คุณเบนั้นตกบันไดจนได้รับบาดเจ็บสาหัสไปเรียบร้อยแล้วต่อมาในขณะที่พระเอกกำลังจะมาเยี่ยมคุณเบที่กำลังเจ็บหนักอยู่เขาก็เห็นว่าแดวงที่เป็นผู้ติดตามเนี่ยเอาเงินมายัดให้กับครอบครัวของคุณเบครับเพื่อเป็นการเยียวยาเบื้องต้นเวลาเรื่องถึงในชั้นศาลเนี่ยพวกมันจะได้อ้างได้ครับพระเอกก็เลยไม่พอใจที่พวกมันมาทำแบบนี้ทำให้หลังจากนั้นไม่นานมีคำสั่งถึงผู้กำกับที่เป็นเจ้านายของพระเอกได้สั่งให้พระเอกนั้นเลิกยุ่งกับคดีนี้ซะทำไมอย่างนั้นพระเอกจะต้องเดือดร้อนและถูกย้ายตำแหน่งลดตำแหน่ง ส่วนทางด้านแดวุงก็มาคอยตามร้านตามเช็ดซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาให้กับเมียของพระเอกครับแถมยังจะมอบทุนการศึกษาให้กับลูกของพวกเขาและเธออีกด้วยเพื่อมาเป่าหูให้เมียพระเอกนั้นไปบอกพระเอกให้เลิกยุ่งแล้วก็เลิกทำคดีนี้ซะแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ได้รับเอาไว้นะครับเพราะว่าเธอเองก็แค้นบริษัทของพวกมันครับที่ครั้งหนึ่งเคยขอทุนการศึกษาเกี่ยวกับกีฬาไปแล้วแต่ก็ทำเป็นหูทนลมไม่เห็นคุณค่าพอมีเรื่องเดือดร้อนแบบนี้ก็ดันมาเอาเงินฟาดหัวกันซะอย่างนั้นแล้วนางเอกเนี่ยเธอก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับพระเอกครับว่าเธอเนี่ยถูกเอาเงินฟาดหัวและมันเหมือนเป็นการดูถูกตัวเธอมากๆพระเอกเขาจึงทนไม่ได้ครับบุกไปหาแทโอในขณะที่มันเนี่ยกำลังคุยกับลูกค้าต่างประเทศอยู่เลยครับและพระเอกเนี่ยก็บุกเข้าไปด่าเลยนะครับบอกว่าแกเนี่ยทำความผิดอะไรไว้นักหนาวะทำไมถึงต้องเที่ยวเอาเงินไปฟาดหัวคนอื่นเขาไปทั่วซึ่งการที่แทโอทำแบบนี้นะครับมันยิ่งทำให้พระเอกก็ยิ่งสงสัยเข้าไปอีกว่ามันเนี่ยไปทำอะไรไว้หรือเปล่าแล้วเรื่องของคุณเบเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มากกว่าการตกบันไดเองแน่ๆจากนั้นพระเอกที่ไม่มีทางเลือกเขาเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับนักข่าวเพื่อนสนิทของเขาไว้ช่วยปล่อยข่าวเรื่องที่ไอ้แทโอนั้นมีคนขับสิบล้อรายหนึ่งบุกไปประท้วงที่บริษัทแล้วก็ตกบันไดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุโดยที่มีลูกชายตัวน้อยเนี่ยอยู่ด้วยซึ่งถ้าข่าวนี้ถูกปล่อยออกไปมันก็พอมีทางที่จะให้พระเอกนั้นสานต่อคดีนี้ครับจากนั้นแดวุงเนี่ยก็บุกไปหาผู้รับเหมาครับเพราะว่าผู้รับเหมาเนี่ยคือพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ดันไปชกคุณเบและมันก็ต้องการให้ผู้รับเหมาเนี่ยออกไปจากประเทศนี้ซะผู้รับเหมาก็เลยเรียกร้องค่าเสียหายครับเรียกไป ห้าพัน ดอลลาร์ซึ่งพวกมันก็ยอมจ่ายด้วยนะจากนั้นไม่นานเรื่องที่นักข่าวของเพื่อนพระเอกไปเขียนบทความเผยแพร่ข่าวมันก็ได้รู้ไปถึงหูของพ่อแทโอแล้วครับซึ่งพ่อแทโอเนี่ยก็เรียกมาคุยเลยว่าแกเนี่ยไปก่อเรื่องอะไรไว้อีกอะและท่านประธานเนี่ยก็สั่งให้ผู้ติดตามของแทโอนะครับนอนลงไปกับพื้นก่อนที่เขาจะทำการทำโทษโทษฐานที่ปัญหาแค่นี้เคลียร์ให้กับลูกชายตัวเองไม่ได้จากนั้นพ่อของแทโอเนี่ยก็ยื่นคำขาดว่าจะให้แทโอนั้นไปต่างประเทศในอีกไม่ช้าแล้วถ้าเกิดว่าก่อเรื่องอีกแล้วก็แกจะไม่ได้เงินแล้วก็มรดกเลยสักบาทซึ่งแทโอเนี่ยมันเป็นลูกเมียรองนะครับโอกาสที่มันจะได้มรดกเนี่ยมันก็มีน้อยอยู่แล้วแล้วยิ่งมาก่อปัญหาแบบนี้อีกทำให้มันเองก็ยิ่งตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเข้าไปอีกทางด้านของพระเอกก็บุกมาที่สำนักงานของไอ้ผู้รับเหมาครับและเขาก็ได้เจอกับเลขาของผู้รับเหมาจนทำให้เขานั้นได้เบาะแสที่อยู่ของไอ้ผู้รับเหมาและเตรียมตัวจะไปหามันแต่ในระหว่างนั้นหัวหน้าของพระเอกก็ได้โทรมาและบอกว่าแกเนี่ยไปทำอะไรไว้ทำไมหน่วยสอบสวนทุจริตถึงได้บุกมาที่โรงพักสุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้องกลับไปที่โรงพักก่อนครับซึ่งสาเหตุที่พระเอกต้องถูกเรียกสอบอย่างโดยด่วนเนี่ยเป็นเพราะว่าไอ้ผู้ต้องหาเก่าๆที่พระเอกเคยไปซ้อมเคยไปจับพวกแก๊งรัสเซียพวกแก๊งขโมยรถเมื่อตอนต้นเรื่องน่ะมันก็ถูกพวกของแทโอจ้างให้มาใส่ร้ายครับทำให้พระเอกนั้นก็ต้องถูกเพ่งเล็งหนักเข้าไปอีกจากนั้นพระเอกกับหัวหน้าของเขาพร้อมกับเด็กใหม่อีกหนึ่งคนก็บุกเตรียมตัวที่จะไปจับตัวไอ้ผู้รับเหมาแต่ในตอนนั้นพวกของแทโอมันก็ส่งคนให้มาดักเก็บพระเอกครับทำให้เกิดการต่อสู้กันภายในห้องและกลายเป็นตำรวจใหม่ที่โชคร้ายครับถูกแทงไปที่ท้องจนได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนผู้รับเหมาเนี่ยมันก็พยายามจะหนี แต่สุดท้ายมันก็หนีไม่รอดครับถูกจาบองเนี่ยเธอกระโดดถีบดักเอาไว้และสุดท้ายมันก็หนีไม่รอดถูกจับตัวได้จากนั้นเรื่องตำรวจใหม่ที่ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสก็ถึงหูผู้กำกับทำให้เขาเนี่ยก็เดือดจัดมากๆและสั่งให้พระเอกนั้นเอาเรื่องไอ้ผู้รับเหมาให้ถึงที่สุดทำให้พระเอกนั้นได้กลับมาทำคดีนี้อย่างเต็มที่ครับและเขาเนี่ยก็ตามสืบจนไปพบเงินที่พวกมันนั้นจ่ายมาให้ผู้รับเหมา ห้าพัน ดอลลาร์เพื่อปิดปากและพวกตำรวจก็กำลังจะตามสืบต้นตอของเงินจากตัวเลขธนบัตรว่าเป็นของใครกันแน่จากนั้นพระเอกก็มาหาเมียของคุณเบเพื่อทำการพูดคุยด้วยและสุดท้ายเขาก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าปกติแล้วคุณเบเนี่ยจะไม่ส่งข้อความหาภรรยาและการส่งข้อความเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่พิมพ์จุดแต่ข้อความที่ส่งหาเมียคุณเบก่อนที่จะตกบันไดเนี่ยมันแปลกๆเหมือนกับว่าคุณเบเนี่ยไม่ได้พิมพ์ส่งมาเองทำให้พระเอกนั้นเขาก็เริ่มที่จะประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมดได้และเตรียมตัวที่จะสรุปคดีนี้ได้แล้วครับทางด้านของท่านประธานหรือว่าพ่อของแทโอเนี่ยตอนนี้ก็ได้สั่งให้ผู้ติดตามอย่างแดวุงมอบตัวแทนลูกชายของเขาและตัวของท่านประธานเองจะดูแลครอบครัวของแดวุงให้ทำให้ชอยแดวุงนะครับเข้าไปมอบตัวที่โรงพักว่าตัวเขาเองรับสารภาพผิดในเรื่องที่ทำร้ายร่างกายคุณเบและมันทำให้พระเอกนั้นเดือดจัดมากๆเลยต้องเข้ามาโวยวายและชอยแดวุงเนี่ยก็ต้องถูกจับติดคุกไปแต่จากนั้นไม่นานพระเอกเขาก็ได้รวบรวมหลักฐานจนสำเร็จครับและก็แกะรอยเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากที่คุณเบถูกซ้อมหนักและพวกมันเนี่ยก็จ่ายเงินให้กับคุณเบไปแล้วแต่คุณเบเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งเพราะว่าคุณเบรู้สึกเศร้าและโกรธมากๆและหลังจากนั้นอุบัติเหตุจริงก็เกิดขึ้นเมื่อถูกแทโอชกจนหัวของเบล้มไปฟาดกับกระจกและเขาก็อาการหนักโคม่าจริงๆจากนั้นพวกมันก็จัดฉากกันพิมพ์ข้อความไปหาเมียของคุณเบก่อนจะโยนร่างคุณเบนั้นให้หล่นลงมาจากบันไดและพระเอกเนี่ยก็จะเปิดโปงเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดครับและก็จะเอาบริการที่เคยถูกไอ้แทโอไล่ออกมาเป็นพยานในคดีนี้ด้วยรวมถึงพยานคนอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอย่างผู้รับเหมาและจากนั้นพระเอกก็นำกำลังไปบุกจับไอ้แทโอซึ่งมันกำลังจะหนีไปต่างประเทศพวกเขาขับรถไล่ล่าไปที่กลางถนนคนเดินก่อนที่จะเกิดการต่อสู้กันอยู่กลางถนนพระเอกที่เห็นว่ามีกล้องอยู่เต็มไปหมดเขาก็เลยยอมปล่อยให้แทโอนั้นจัดการซัดเล่นงานเขาอย่างเดียวโดยที่แทโอนั้นมันกำลังบ้าคลั่งคิดว่าตัวเองเหนือกว่าพระเอกพอพระเอกถูกซัดไปได้สักพักและมีหลักฐานมากพอแล้วจากนั้นมันก็คือการป้องกันตัวของตำรวจอีกครั้งและเขาก็บุกไล่อัดไล่ซัดไอ้แทโอจนมันนั้นต้องหมอบไปก่อนที่สุดท้ายแทโอจะถูกจ่าบองถีบจนล้มลงไปและมันก็ถูกจับไปในที่สุดครับในข้อหาร่วมกันวางแผนพยายามฆ่าและอำพรางนะครับส่วนคุณเบที่เขาอาการสาหัสตอนนี้โชคดีที่ยังไม่เสียชีวิตและเขาก็อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวครับและเรื่องราวของ Veteran ขอโทษทีปืนพี่มันลั่นก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังก็ดูไปดูมามันจะเป็นหนังแนวสืบสวนสอบสวนนะครับตามสืบคดีไปเรื่อยๆเพื่อไขปริศนาให้ได้สุดท้ายแล้วคนชั่วคนผิดก็ต้องไปนอนในคุกนะครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ที่ช่อง สาม เอ็ม Movie ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอมีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ